อยู่ๆก็ลืมแต่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะก้านไม้เนี่ยมันฉ่ำแล้วเห็นไหมสีมันเหลืองแล้วตอนแรกมันเป็นสีขาวนะครับผู้ดีผู้ดีหน่อย <laughs> ไม่เกี่ยวกลิ่นมันไม่ออกแล้วคือแบบเหมือนตั้งไว้เฉยๆอ่ะคลิปนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ทำเพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามานะครับซึ่งเราเองเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนจะตั้งคำถามประมาณนี้นะครับอย่างเช่นเพิ่งเข้าวงการเครื่องหอมควรเริ่มจากอะไรเทียนหอมกับก้านไม้หอมเนี่ยซื้ออะไรดีต่างกันยังไงแบบไหนดีกว่ากันคำถามเราๆนี้เยอะมากคลิปนี้จัดให้แล้วนะครับกับความแตกต่างของประเภทเครื่องหอมที่วันนี้บอสหยิบมา สี่ ประเภทหลักๆนะครับก้านไม้หอมนะครับหรือว่า Reed Diffuser Perfume Diffuser อันนี้แล้วแต่แบรนด์เขาจะตั้งชื่อนะครับ Room Spray Oil Blend นะครับแล้วก็เทียนหอมที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวมาเริ่มไปทีละอย่างเลยแล้วกันอย่างแรกก็คือก้านไม้หอมนะครับหรือว่า Reed Diffuser ลักษณะการให้กลิ่นของ Reed Diffuser หรือว่าก้านไม้หอมนะครับคือส่งกลิ่นสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาการใช้งานนะครับตราบเท่าที่น้ำหอมมันยังเหลืออยู่แล้วก็ก้านไม้หอมยังส่งกลิ่นได้อยู่ทีนี้ปัญหาของการใช้ก้านไม้หอมนะครับอันนี้คือรวมๆโดยทั่วไปนะไม่ได้หมายความว่าแบรนด์ที่ถือนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนกันหมดนะครับนั่นก็คือใช้ไปสักระยะแล้วกลิ่นมันไม่ออกแล้วคือแบบเหมือนตั้งไว้เฉยๆอ่ะกลิ่นออกก็แบบน้อยมากๆนะครับเราก็เลยลองสังเกตดูนะครับก็เลยพบเจอสาเหตุหลักๆสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือวิธีการใช้งานการใช้งานก้านไม้หอมเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าซื้อมาก็แกะก้านปักลงไปวางจบตั้งแต่ process แรกเลยนะครับตอนที่คุณเอามาใหม่ๆเปิดขวดใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือหยิบขึ้นมานะครับเปิดฝาปุ๊บเอาก้านไม้ปักลงไปทีนึงก่อนนะครับปักเสร็จปุ๊บหยิบขึ้นมาแล้วกลับนะครับเอาไอ้หัวที่เราจุ่มน้ำหอมเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็ตั้งเอาไว้แต่พอใช้ไปสักระยะเนี่ยยิ่งถ้าอากาศในห้องมันร้อนหรือว่าบ้านของคุณมีบริเวณที่กว้างมากๆเนี่ยบอสแนะนำว่าให้กลับก้านไม้หอมทุกๆสัปดาห์นะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะครับก็จะส่งกลิ่นได้สม่ำเสมอตลอดเวลาแต่มันก็ตามมาด้วยการที่น้ำหอมมันก็จะหมดเร็วอันนี้ก็ต้องดูนะครับดูที่สเปคของห้องด้วยถ้าห้องเล็กๆแล้วรู้สึกว่ากลิ่นยังชัดเจนอยู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกลับก้านไม้นะครับไม่ได้ตายตัวว่าจำเป็นต้องกลับทุกอาทิตย์เนาะถ้าสมมติตั้งไปแบบเดือนนึงแล้วกลิ่นมันยังชัดเจนแบบที่คุณยังพอใจอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องกลับก้านไม้ก็ได้อันนี้แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนแล้วแต่อุณหภูมิในบ้านแล้วแต่พื้นที่ในบ้านของแต่ละคนแล้วกันอีกสาเหตุหนึ่งที่เจอก็คือตัวก้านไม้เนี่ยมันไม่ซึมน้ำหอมออกมาแล้วนะครับคุณจะสังเกตได้พอใช้ไปสักระยะเนี่ยก้านไม้เขาจะฉ่ำอย่างอันเนี้ยคือมันอยู่ในจุดที่ฉ่ำแล้วนะครับของ Bath and Bloom เนาะคือก้านไม้เนี่ยอันนี้บอสใช้มาหลายเดือนมากๆนะครับเนี่ยกลิ่นมันไม่กระจายแล้วเนื่องจากก้านไม้เนี่ยมันฉ่ำแล้วเห็นไหมสีมันเหลืองแล้วตอนแรกมันเป็นสีขาวนะครับสิ่งที่ทำได้กับอันนี้ก็คือเปลี่ยนก้านไม้เท่านั้นเพราะว่าอันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะกลับก้านไม้หอมเนี่ยกลิ่นมันก็ไม่ออกมาแล้วนะครับเนื่องจากตัวก้านมันฉ่ำแล้วเราไม่รู้เราใช้คำศัพท์ถูกไหมนะแต่ว่าขอเรียกว่ามันฉ่ำแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยอย่าง Bath and Bloom เองเนี่ยเขาก็จะมีขายก้านไม้แยกนะครับหรือหลายๆแบรนด์เนี่ยเราก็ลองถามเขาได้ว่ามีก้านไม้ขายแยกไหมแต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือตอนที่เราซื้อมาครั้งแรกเลยครับทุกคนบางแบรนด์เนี่ยเขาจะให้ก้านไม้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรอย่างเช่นอ่า Defoncy เนี่ยเขาให้มาประมาณเดี๋ยวก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้เนี่ยเราสามารถแบ่งใช้ได้นะไม่จำเป็นว่าซื้อมาเปิดขวดครั้งแรกแล้วคุณจะแบบต้องใส่ก้านไม้ทุกอันที่เขาให้มาไปในขวดนะครับ ถ้าห้องคุณไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างมากเนี่ยคุณใส่แค่ครึ่งหนึ่งก็พอสมมติเนี่ยดีฟองซี่เขาให้มา แปด อันใช่ไหมบอสใส่แค่ สี่ อันก็พอนะครับแล้วเราก็กลับก้านไม้ใช้ไปสักครึ่งขวดแล้ว กลิ่นมันไม่กระจายแล้วก้านไม้มันฉ่ำแล้วคุณก็เอาอีก สี่ อันที่เหลือเนี่ยมาเปลี่ยนได้ แต่ว่าถ้าสมมติพื้นที่ห้องกว้างมากนะครับก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ทั้งหมด แปด อัน แต่ถ้าใช้ไปถึงจุดหนึ่งแล้วแล้วก้านไม้มันไม่ส่งกลิ่นแล้วนะครับก็สามารถไปหาซื้อก้านไม้มาเปลี่ยนแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับอย่างที่สองนะครับทุกคนคือ Room Spray นะครับอันนี้เนี่ยการส่งกลิ่นของเขาคือฉับพลันทันด่วนนะครับอยากได้กลิ่นเดี๋ยวนั้น ให้กลิ่นเดี๋ยวนั้น ชัดเจนกลบกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับแต่จะให้กลิ่นหอมในระยะเวลาที่สั้นมากๆ ก็คืออยู่ได้ไม่เกิน ไม่เกินครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำเอาจริงๆคือกลิ่นมันอาจจะอยู่ในห้องอ้วนๆบางๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณแบบอยากได้กลิ่นชัดๆเนี่ยมันอยู่แป๊บเดียวนะครับคือ Room Spray ปัญหาของการใช้ Room Spray ของบอสนะครับที่เจอส่วนตัวเลยนะครับก็คือการที่พอฉีดแล้วปุ๊บมันไปกองที่พื้นนะครับลักษณะการลงไปกองที่พื้นของเขานะครับทุกคนคือพอเราฉีดไปเนี่ยมันจะเป็นละอองฟุ้งไปในอากาศถูกไหมแล้วเหมือนฝอยละอองที่มันเป็นน้ำหอมอะครับทุกคนมันไม่ได้ระเหิดระเหยไปในอากาศ มันก็เหลือละอองอะตกลงมาที่พื้น แล้วพอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้พื้นเหนียว ทีนี้ปัญหานี้มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาของทุกคนนะครับ ถ้าคุณเนี่ยถูพื้นเป็นประจำทุกวันนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ทำ <laughs> เพราะว่าเราใช้ในห้องน้ำนะครับ พอทีนี้พอเราไม่ได้ถูพื้นทุกวันนะทุกคน มันก็เลยเห็นชัดว่าเอ้ยใช้ไปทำไมสักพักพื้นห้องน้ำมันเหนียวนะครับ ก็เลยรู้ว่าอ๋อมันคือหนึ่งในปัญหาที่เราเจอได้จากการใช้ Room Spray แต่ไม่ได้เป็นทุกแบรนด์นะครับ อันนี้มาเจอแค่บางแบรนด์โดยส่วนใหญ่นะฮะน้อยมากที่ใช้แล้วแบบมันไม่กองที่พื้นนะครับ อย่าง สาม อันที่วางข้างหน้าเนี่ยยังไม่เจอปัญหาใช้แล้วกองที่พื้นนะครับ ก็ลองไป explore ดูบอสคิดว่าปัญหามันน่าจะเกิดจากหัวสเปรย์ที่เขาเลือกใช้เพราะตัวน้ำหอมมันน่าจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ อันนี้คือคิดเองเนาะ Room Spray เนี่ยหลักๆว่าจะใช้ในห้องน้ำนะครับทุกคน เพราะว่าพอหลังจากเราทำกิจวัตรเสร็จมันจะมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ถูกไหมคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์กระอักกระอ่วนนี้นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่หอตอนสมัยเรียนนะครับ ยังไม่รู้จัก room spray ด้วยซ้ำเข้าห้องน้ำเสร็จใช่ไหมพอเราแบบเพิ่งเข้าเสร็จปล่อย bomb เสร็จปุ๊บออกมาเพื่อนจะเข้าต่อเนี่ยความรู้สึกเราแบบ เอ้ยมันบ่ได้กลิ่นมันบ่ได้เลยนะอย่าแกอย่าเพิ่งเข้าได้ไหมนะครับเราก็ห้ามเพื่อนไม่ได้ถูกไหม room spray เนี่ยพอเราโตมาเรารู้จักกับ room spray เนี่ยคือเมื่อก่อนเราจะรู้จักแต่เป็นแบบสเปรย์ปรับอากาศ ซึ่งอันนั้นน่ะกลิ่นมันสู้ไม่ได้ทุกคน แต่ room spray เนี่ยเข้าห้องน้ำทิ้ง bomb เสร็จปุ๊บคุณฉีดเลย ไม่เกิน สามถึงห้า นาทีกลิ่นมันจะกลบแบบเกือบหมดอ่ะคือมันจะได้กลิ่นหอมชัดมากนะครับ ฉีดไปสัก สาม สี่ ห้า สเปรย์ก็ได้นะครับ เข้าไปอาจจะฉุนน้ำหอม ซึ่งมันก็ดีกว่าฉุนกลิ่นของเราถูกไหมดังนั้นก็เอาไว้เลือกใช้ได้นะครับสำหรับ room spray แต่ใช้ในห้องอื่นในบ้านก็ได้นะ อย่างเช่นห้องอาหารกินข้าวเสร็จแล้วอยากกลบกลิ่นก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ กลิ่นมันจะฉับพลันทันด่วนชัดเจนแล้วก็กลบกลิ่นได้ ประเภทต่อมานะครับนั่นก็คือ oil blend นะครับโดยส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกันเนี่ยจะเป็น essential oil ถูกไหม oil blend เนี่ยลักษณะการให้กลิ่นของเขาก็คือจะให้กลิ่นเฉพาะเวลาที่เราใช้งานนะครับ ซึ่งการจะใช้ oil blend ได้เนี่ยอาจจะต้องอาศัยอุปกรณ์เพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ นั่นก็คือตัวเตา burner นะครับที่เป็นเอาเทียนไปวางข้างล่างแล้วก็จุดไฟนะครับเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยด้านบนเนี่ยมันฟุ้งกระจายออกนะครับหรือว่าตัวที่เป็น aroma diffuser หรือว่าเครื่องพ่นนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยปัญหาที่เจอเนี่ย ยังไม่เจอ <laughs> เพราะว่าการใช้งานมันค่อนข้างจะไม่ได้ซับซ้อนแค่มันจะต้องมีอุปกรณ์เสริมมากขึ้นนะครับถ้าจะนับเป็นปัญหาเนี่ยก็คืออาจจะเราไม่สามารถใช้มันเดี่ยวๆได้นะครับซึ่งปัจจุบันมันมีหลากหลายวิธีการใช้งานนะครับทุกคนมันจะมีแบบเป็นหินภูเขาไฟนะครับอันเล็กๆวางแล้วเราก็ drop ตัวน้ำมันหอมระเหยลงไปแล้วเขาก็จะฟุ้งกระจายกลิ่นหรือว่าจะเป็นตัวแท่งไม้ก็มีเช่นกันนะครับดังนั้นอันนี้บอสยังไม่เจอปัญหาขนาดนั้นในการใช้งานจริงเพราะว่าเอาจริงๆพูดตรงๆก็คือไม่ค่อยได้ใช้นะครับบอสจะใช้กับเครื่อง diffuser เป็นหลักนะครับซึ่งตัว diffuser ที่เป็นเครื่องพ่นเนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าเครื่องแบบนั้นเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อใช้กับตัวที่เป็น Essential Oil เท่านั้น Essential Oil คืออะไรเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะครับ Essential Oil เนี่ยคือน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากธรรมชาติ Fragrance Oil คือน้ำมันหอมระเหยที่สังเคราะห์จากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โมเลกุลเนี่ยมันเลยต่างกันนะครับพอเราใช้ Fragrance Oil กับเครื่องพ่นเนี่ยมันอาจจะไปเกิดการอุดตันได้ใช้คำว่าอาจจะไม่ได้หรอกพอใช้ไประยะยาวเนี่ยมันจะอุดตันได้ดังนั้นถ้าคุณมีเครื่องพ่นไอน้ำที่แบบเสียบปลั๊กแล้วมันพ่นแบบเป็นควันบางๆมาเนี่ยให้ใช้ Essential Oil เท่านั้นนะครับก็ไปลองดูเนาะประเภทสุดท้ายนะครับอันนี้คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับหลายๆคนรู้จักเราเพราะสิ่งนี้นะครับนั่นก็คือเทียนหอมนั่นเองนะครับลักษณะการให้กลิ่นของเทียนหอมมีใครไม่รู้บ้างไหมนะครับเชื่อว่ามีนะก็คือ ให้กลิ่นเฉพาะเวลาที่เราใช้งานเท่านั้นนะครับนั่นก็คือการจุดไฟแล้วกลิ่นก็กระจายออกมานะครับหรือว่าจะใช้ตัวเขาเรียกอะไรนะอยู่ๆก็ลืมแต่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Candle warmer <laughs> หรือจะใช้ตัว Candle warmer ก็ได้นะครับก็คือจะให้กลิ่นเฉพาะเวลาที่เราใช้งานเท่านั้นปัญหาในการใช้งานเทียนหอมนั้นเยอะมากๆนะครับเราอาจจะพูดในคลิปนี้ได้ไม่หมดแต่ว่าคร่าวๆแล้วกันนะครับปัญหาที่เจอคือหนึ่งเรื่องการจุดใช้งานนะครับวิธีการมันจะจุกจิกมากๆได้มาใหม่ปุ๊บต้อง trim wick trim wick เสร็จจุดไฟจุดไฟเสร็จวิธีดับก็ต้องดับให้ถูกต้องต้องใช้ wick dipper หรือว่าต้องดับยังไงก็ได้ไม่ให้เกิดควันห้ามเป่านู่นนี่นั่นโดนลมไม่ได้นะครับหรือพอจุดเสร็จดับเสร็จจะจุดใหม่ก็ต้อง trim wick อีกนู่นนี่นั่นต้องรอแบบโอ้ยเยอะแยะมากมายปัญหามันเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ยังจะมีเรื่องแบบเอ้ยซื้อมาจุด สองสาม ครั้งแรกทำไมไม่ได้กลิ่นหรือว่าอันนี้แบบจุดแล้วไม่ได้กลิ่นเลยบางแบรนด์ก็มีนะครับแบรนด์ระดับโลกก็มีนะครับที่เราแบบเออเออเคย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 บอกไปแล้วนะว่าจุดแล้วแบบมันแทบไม่ได้กลิ่นเลยก็มีนะครับปัญหามันเยอะมากๆแต่บอสก็ยัง happy ที่จะใช้มันอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับแล้วเทียนหอมมันก็มีเสน่ห์ของเขาก็คือมีเปลวไฟให้เราได้เห็นนะครับหรือว่า even คุณจะไม่ได้ใช้การจุดไฟเนี่ยก็ใช้ Candle warmer แล้วก็ได้กลิ่นที่มันมันมีเอกลักษณ์ของมันอ่ะเออเราเราบอกไม่ถูกนะครับเพราะว่าการให้กลิ่นของแต่ละประเภทเครื่องหอมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคนอย่าง Reed Diffuser เนี่ยเขาก็จะให้กลิ่นที่ตลอดเวลาอย่างที่บอกไปเนาะแล้วมันก็ไม่ได้แหลมฉุนขนาดนั้นต่างจาก room spray ที่คุณฉีดฟึดนึงเนี่ยคุณจะได้กลิ่นชัดมากบางทีแอบสำลักด้วยซ้ำนะครับแล้วแต่กลิ่นที่เราเลือกใช้เนาะแต่มันก็จะอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับส่วนตัว oil blend เนี่ยมันก็จะให้กลิ่นที่คล้ายๆกับเทียนหอมแหละแต่วิธีการส่งกลิ่นเขามันอาจจะไม่ได้ฟุ้งกระจายเท่ายิ่งความต่างของสิ่งที่คุณใช้กับเขาอะอย่างเช่นคุณใช้เตา burner เนี่ยการให้กลิ่นจะออกมาแบบหนึ่ง พอไปใช้กับตัว Aroma Diffuser ที่เป็นเครื่องพ่นเนี่ยการให้กลิ่นก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งมีความ light มากกว่า มีความเบาบาง แต่ก็หอมฟุ้งกระจายมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เทียนหอมเองพอใช้ปุ๊บ กลิ่นให้ชัดไม่ชัดขึ้นอยู่กับแต่ละอันอีกนะครับ อันนี้ก็ต้อง explore กัน โดยสรุปก็คือถ้าคุณต้องการได้กลิ่นแบบกลิ่นเดียวเลยตลอดเวลาได้กลิ่นชัดเปิดประตูบ้านมาได้กลิ่นตลอดนะครับ ให้ไปเลือก Reed Diffuser หรือว่าก้านไม้หอม หรือว่า Perfume Diffuser หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบรนด์เขาตั้งชื่อนะครับ ถ้าคุณทิ้ง bomb ในห้องน้ำนะครับ หรือว่ากินส้มตำปลาร้าแล้วแบบต้องรับแขกทันทีทันใดนะครับ Room Spray ตอบโจทย์นะครับฉีดปุ๊บหอมทันทีนะครับกลบกลิ่นได้นะครับก็ปริมาณการใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคนแล้วกันเนาะถ้าคุณชอบความแบบหอมแบบผู้ดีผู้ดีหน่อย <laughs> ไม่เกี่ยว หอมแบบสปาหอมแบบอ้อยอิง หอมเป็นระยะเวลาที่เราต้องการต้องการเปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อยๆนะครับบอสก็แนะนำเป็นเทียนหอมกับตัว oil blend แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับความแตกต่างระหว่าง สี่ ประเภทเครื่องหอมที่หยิบมาพูดในวันนี้นะครับจริงๆ เครื่องหอมมันมีอีกหลายประเภทมากๆนะครับเช่นตัว scent sachet นะครับหรือว่าถุงหอมเนี่ยอันนั้นก็เหมาะกับการไปใช้ในตู้เสื้อผ้า ในห้องน้ำก็ใช้ได้แต่กลิ่นจะหมดไปเร็วมากนะครับเพราะมันเป็นเหมือนแบบเอาหินภูเขาไฟหรือว่าวัสดุอะไรก็แล้วแต่แล้วไปใส่น้ำหอมอบไว้อะไรเงี้ยแล้วก็มาตั้งไว้ให้ฟุ้งกระจายกลิ่นเฉยๆนะครับหรือว่าจะไปใส่ในรถยนต์ก็ได้ หรืออย่างเช่นคนไทยน่าจะคุ้นเคยนะครับแต่ว่าปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วนั่นก็คือ potpourri หรือว่าแบบพวกบุหงาลำไปคืออะไร มันก็คือการเอาแบบดอกไม้แห้งไม้แห้งนะครับอีเกียก็มีขายเนาะหรือว่าใครไปจตุจักรเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันนะครับที่เป็นแบบดอกไม้แห้งสีๆอ่ะแล้วเขาก็อบน้ำหอมไปนะครับวิธีการใช้งานอันนั้นก็คือมาตั้งวางไว้เฉยๆมันก็จะส่งกลิ่นระยะหนึ่งก็หายไปนะครับก็ลอง explore ดูถ้าใครชอบความหอมเครื่องหอมเนี่ยบอสคิดว่าการได้ใช้หลาย ๆ ประเภทเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขแล้วก็สนุกกับการได้ลองใช้งานมันนะครับจริงๆ potpourri เนี่ยบอสก็อยากได้อยู่นะมาวางไว้ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่เจอกลิ่นที่ถูกใจ เพราะว่ากลิ่นส่วนใหญ่ที่เขาทำเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบมันทั่วไปนิดนึงอ่ะมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับก็ลองไปดูเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบนะครับอยากให้ทำอะไรที่ให้ความรู้แบบนี้อีก ซึ่งไม่รู้ว่าให้ได้มากแค่ไหนนะครับก็ฝาก subscribe like share follow นะครับ YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N A N T นะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว bye คลิปนี้ก็เลยจัดให้เลยนะครับกับความแตกต่างระหว่างประเภทของเครื่องหอมต่างๆนะครับพูดอะไรกูวะเอาใหม่นะฮะ <laughs> พูดที่อะไรวะ <laughs> อีเอาใหม่ความแตกต่างของประเภทเครื่องหอม พี่บอสคะเพิ่งเข้าวงการเครื่องหอมเรื่องจากเอาใหม่พี่บอสคะเพิ่งเข้าวงการเอาใหม่